ยามบ่ายหน้าบ้านลุงพลนะฮะตอนนี้นะฮะ
เอฟซีครับอยากอะไรจะบอกจากเพียงลุงมันนะครับ
ตีมาแล้ว
โจ้
ทนายตั้มมาแล้วนะฮะ
โจไหนโจไหนพี่โจกกอกเลยครับ ผมก็นึกว่าโจกกอกเหมือนกัน ทนายตั้มแต่งตัวหล่อมาก
ครับทนายตั้มแต่งตัวหล่อมาถึงบ้านแล้วเนาะ
หลังจากที่พวกเราไม่ได้เห็นทนายตั้มมาตั้งนาน
แต่ว่าเราจะตาม
ยังไง เคลื่อนตัวแล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจะทยอยตาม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  อ๋อผมไม่ตามแล้วครับผมไม่เข้าแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งไปกับตาชาแล้ว
นั่งรถ
ไป
เมื่อกี้คุยกันถูกคอเลยว่าเดี๋ยวจะชวนตาชาญไปสุยกันสองคนเนี่ย
ไปไปถึงไหนครับจะไปถึงไหนครับ
เดี๋ยวจะไป
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเหรอ
ช้อปปิ้งกัน
เออ ป้าแตนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ อ่าอ่า
ทนายตั้มอยู่หน้าบ้านลุงพลครับตอนนี้ฮะ กำลังทักทาย เอ เอฟ ยูทูบเบอร์ของเรา นี่คือกองทัพสื่อมวลชนหน้าบ้านลุงพลวันนี้มารวมตัวกัน นะ พี่วีรนุชนะฮะหลายคนส่งข้อความ พี่มนาอย่าลืมถ่ายคลิปอ้าวโอเคครับ นะฮะ ทนายตั้มมาถึงบ้านลุงพลแล้วครับทุกคน ตอนนี้ทนายตั้มก็ออกมาจากสวนยางแล้วเนาะ นะครับ ก็ จะไปบ้านตาชาญนะฮะ จะไปบ้านตาชาญตอนนี้
ตาชาญเอาบอกมาให้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยมีเบอร์ให้ด้วยด้วยหรือเปล่าเนาะบัดนี้ เอาหมอนไปด้วย หน่อย
ถ่ายคลิปหน่อย
ตาชาญกดให้ก่อน
จะไปเที่ยวไหนเนาะ
ขอเวลาเขาก็สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ครถเลยนะครับ
พี่ทนายจะไปเที่ยวกับคุณตานะคะ
จะไปเที่ยวกับตาชาญนะครับตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวให้พี่ทนายไปกับคุณตา
วันนี้นะครับเราจะไปซิ่งกับตาชาญนะครับตาชาญจะพาขี่ ขี่สามล้อ
ขี่สามล้อ
คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ
ไปแล้วครับ ขึ้นได้ปะเนาะบัดนี้เนาะ
อ๋อฮะ
ได้แล้ว อ่า ตาชาญตาชาญหันมาหากล้อง
ยังพี่ทนายยังยังมันแซ่บเลยนะ
เอาจริงเหรอ โอ้โห ผมตัวหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อไปแล้วฮะ
ตาชาญ
เนี่ย
จิมมี่ตามมาด้วยนะครับ
ไปแล้วครับตาชาญพาทนายไปเที่ยวแล้วฮะตอนนี้ฮะ นะฮะ อ้าว รถเราไม่มีนะฮะทุกคน มาเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนครับ ตาชาญไปแล้วนะครับ ทนายตั้มพาตาชาญไป ไปเที่ยวนะฮะ นะฮะ โอ้โหนะ นี่คือกองทัพนะฮะยูทูบเบอร์ของเรา ที่รอทำข่าวอยู่ในบ้านลุงพลเวลานี้นะฮะ โอ้มากันแทบทุกช่องเลยในเวลานี้นะฮะ
คุณธนัชชาห้าสิบเจ็ดไลค์ขอบคุณครับ คุณบาบาบูกล้องชัดมากครับขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมไปไม่ได้ถ่ายครับผม ผมใครไม่มีตอนใครไม่รอครับ
ตอนนี้ก็
เมื่อกี้อยู่อยู่กับพี่ตั้มตอนนี้อยู่กับ ใครอ่ะ
กำลังไปอีกนะฮะอีกหนึ่งชุดเนาะ
เฮ้ยอันนี้ลงไลฟ์ได้เลย ของพี่ไทยบ้านนอกเหรอลงไลฟ์นะครับผม ว่าไปเปิดตัว
พากันไปเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ ทนายไปกับตาชาญไปบ้านตาชาญนะทุกคน